เอาละครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชม ช่อง One Happy นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่แกนนะครับกับเก็บ Ark Mobile สำหรับวันนี้นะครับพี่แกนก็จะพาน้องๆนะครับไปจับสัตว์หรือว่าจับไดโนเสาร์มาใช้งานกันอีกแล้วนะครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เข้ามาเปิดคลิปนี่คือป้อมปืนของพี่มันใส่ยับยับเลย โอ้โหไอทีเล็กก็ข้าง เล็บยาวก็ข้างโอ้โหตบกันกระจุยกระจายเลยไอ้พวกนี้โอ้มันไม่คิดจะพักกันเลยเหรอวะเนี่ยโอเคครับน้องๆเดี๋ยววันนี้พี่เกิงจะพาน้องๆนะครับไปจับไดโนเสาร์กันแล้วนะครับและไดโนเสาร์ตัวที่พี่จะไปจับในวันนี้นั่นก็คือน้องหมีนะครับน้องๆใช่แล้วน้องๆฟังไม่ผิดครับวันนี้เราจะไปจับน้องหมีกันนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเดินทางกันเลยดีกว่าเพราะว่าพี่ต้องการเอาหมีนะครับมาอยู่ใกล้ๆบ้านพี่เพื่อทำการฟาร์มพวกไฟเบอร์นะครับแล้วก็เอามาเก็บพวกน้ำผึ้งด้วยน้องๆเก็บน้ำผึ้งที่ไหนล่ะ <laughs> โอเค เราบินไปที่ป่าเรนวูดกันดีกว่าไปหาหมีกันวูไปเร็ว โอ้มากับกิฟฟินสวยๆของพี่นะครับน้องๆไปเลยนี่ใส่สร้อยยังเนี่ยกิฟฟินโอ้ใส่แล้ว กิฟฟินหน้าแดงนะฮะโอ้โหเสียดายนะพี่ไม่สามารถดึงสีของแบบนี้นะครับไปใส่ในเอ่อพวกไดโนเสาร์ป่าได้นะอืม อันนี้ก็แอบเสียดายอยู่นะน้องๆโอ้โหเสียดาย อยากได้อะแต่มันดันแบบว่า ไม่สามารถดึงไปใส่ได้นะโอ้ยเสียดายมากนะสีโคตรสวย ถ้าดึงอุ้ยเปิดได้ยาคูณสิบอีกแหม ลำพังยาคูณสิบห้าก็ใช้ไม่หมดแล้วน้องๆยังจะมียาคูณสิบมาให้อีกโอ้โห โอเคเดี๋ยวหาหมีก่อน แหมวันนี้เราจับหมีนะมีใครชอบจับหมีบ้างนะ <laughs> แต่ว่าพี่จะเลือกสีสวยๆนะครับน้องๆอยากจะได้สักสองตัวนะเอาไปใช้อ่ะเออ อ้าวพี่ไม่มีโถ บ้าเอ้ยไม่มีกล้องส่องทางไกลเดี๋ยวพี่ขอบินไปเอากล้องก่อนปะโถเอ้ย ไปเอาคิตตันดิไปเอากล้องที่ไหนล่ะเอาคิตตันคิตตันคิตตัน จะเอ๋ raptor วิ่งผ่านหน้ามันเลย <laughs> ไปเลย ของขึ้นไปเอาคิตตันก่อนโอ้โห แม่พลาดได้ไงวันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาหาคิตตันทำกล้องส่องทางไกลก่อน เดี๋ยวนี้เล่น Ark Mobile นี่ไม่จำเป็นต้องเก็บเวลแล้วนะครับน้องๆ อ่าทำตัวละครเวลร้อยนี่มาถึงก็บู๊อย่างเดียวเลย ตามจับอย่างเดียวเลยนะครับน้องๆ <laughs> คือ ทำตัวละครเวลร้อยแล้วตามจับอย่างเดียวเลย นี่ได้แล้วเฮ้ยตัวนั้นเวลเท่าไหร่วะนะ หมอนี่มีหนังปะเอ้ยมีหนังติดตัวอยู่พอดีเลย โอเคสไปการ์ดสไปการ์ดว่าสั้นโอเคไม่ใช่สไปการ์ดเนาะเฮ้ยกล้องส่องไกล หรือ ชวบขอต้นไม้ เฮ้ยเกมเด้งไม่นะเฮ้ยอย่าโอ้โหเว้ย เลิกเล่นคลิป <laughs> อุ้ยอัดคลิปสามนาทีเกมเด้ง <laughs> เสียอารมณ์ ใครเล่นเกมนี้แล้วเด้งบ่อยเหมือนพี่มั้งไหมเสียอารมณ์นะ ถามว่าถ้าจะเลิกเล่นเลิกเล่นเพราะอะไรเลิกเล่นเพราะเกมเด้งนี่แหละมันไส้ไอชิปปิงเอ้ยมันเด้งบ่อยเกินเกมโอ้โห เดี๋ยวภาคใหม่มาก่อนจะไม่เล่นเลย <laughs> ภาคเก่าเนี่ย ย้อนกลับมาบ้านแน่เลย โอ้โห ย้อนกลับในป่า เสียอารมณ์น้องๆอี ปากปากปาก โอเค ไป อีเสียอารมณ์หมดไอชิปเป่ง อือหือ กำลังเฉาะ คิดตั้นกำลังจะสร้างสปายการ์ดเลยเฮ้ย อีบ้าเอ้ย โอเคโอเคโอเคบินมาบินมาบินมาอ้าวจากจิงโจ้เมื่อกี้เห็นจิงโจ้รอบนี้แปลงร่างกลายเป็นทีเร็กไปแล้วน้องๆเฮ้ยจากจิงโจ้มันกลายร่างเป็นทีเร็กไปแล้ว เออเห็นอยู่ว่าเมื่อกี้มันเป็นจิงโจ้นี่หว่าเผลอแป๊บเดียวมันแปลงร่างเป็นทีเร็กแล้วดูนี่ โอ้โหและแอมเบอร์พี่ชาติไหนใช้หมดวะเนี่ย <laughs> น้องดูแอมเบอร์พี่ดิโอ้โห สองกองสามกองใช้ไม่หมดว่ะ <laughs> ใช้ไม่หมดว่ะเยอะเกินสองกองสามกองอ่ะแอมเบอร์พี่ อะไรเดี๋ยวส่องดิ เท่าไหร่วะนะ โอ้โหสี่สิบปะโถนึกว่าสี่ร้อยยี่สิบจับนั่นน่ะ <laughs> โอเคไปหาหมีกันนะครับน้องๆ เดี๋ยวเวลาหาหมีกันแล้ว เฮ้ยอโลบอสอโลบอส เบอร์สี่สิบเหมือนกันอือ เยอะกว่านี้ไม่มีแล้วไงไหมเนี่ย แถวนี้น่าจะมีนะครับน้องๆ ต้องการหมี หมีนะน้องอย่ามองฟังเป็นอื่นนะ <laughs> พี่ต้องการหมี อยากจับหมี เฮ้ยหมีวะ ตัวนี้มีวะ พี่ว่าเกมพี่มันจะเด้งอีกแล้ว ชิปปิงมันจะเด้งนะกด manual save ก่อนจะเด้งนะ <laughs> เห็นปะ เวลเท่าไหร่ครับเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบน้อยไป ไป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  เฮ้ยนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง สองร้อยอัพเถอะอู้หูยเลขศูนย์หายไปตัวหนึ่ง <laughs> เลขศูนย์หายไปตัวหนึ่ง โถ่เอ้ย มีตัวอื่นอีกไหมเนี่ยโถเดี๋ยวครับหาตัวก่อนหอยหอย รอดแบบปิ้วๆ หายไปไหนหมดนะครับ น้องหมีโอ้ยอยากได้หมีขาวเหมือนกันนะ ไม่มีขาวมีขาวหายไปไหนหมด อยากได้หมีขาวสักเลเวลสองร้อย up เออ สักสองตัวเพศผู้และเพศเมีย อยากได้อ่ะมีไหม โอ้ยเจอแต่สไปโนดิ อยู่นั่นน่ะ โอ้ยสี่สิบนู่นสี่ร้อยอือหือ คาดหวังสูงๆทั้งนั้นเลย <laughs> คาดหวังสูงๆ เดี๋ยวบินเช็คก่อน เอ๊ะไปไหนมันนะหมี โอ้เวลาจะจับนะหายากจริงๆนะเฮ้ยเทอร์เบิร์ดมึงอย่าไปกัดหมีนะโว้ยแปดสิบพี่ว่าปัญหาไม่ใช่ว่าจะหาหมีไม่เจอหรอกปัญหานะหาเจอครับน้องๆแต่ว่า มันจะเลือดเต็มให้เราจับอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องนะ เหมือนไอ้เจ้าเทอร์เบิร์ดนี่ พร้อมจะขย่ำจ้ำๆตลอดเลย เฮ้ยตัวนี้ว่า อุ้ยเจ้าสิบ ทีหลังอย่าเลือกเลเวลจับหมดแหละพี่ <laughs> เออพี่ว่าพี่จะไม่เลือกเลเวลแล้วน้องๆเจอตัวไหนพี่จับไปใช้ก่อนดีกว่าเฮ้ยถ้าเป็นหมีอย่างเดียวพี่จับดีกว่าไหมเออขอให้เป็นหมีพี่ก็จับแล้วมันไส้ ชิบเพ่ง <laughs> คือมันไส้ว่ะน้องๆไม่ไหวว่ะอยากจับตัวเลเวลเยอะแต่หา หานี่แบบถ้าไม่ใช้สูตรสูตรหานี่มันหายากจริงๆนะ สงสัยจะต้องใช้สูตรสูตรหาแหละ ดูดูไอ้ตัวนั้นเจอก็อยู่ใกล้กับ โอ้โห สามสิบ โอ้ โดนเทอร์เบิร์ดกินไปแล้ว <laughs> นี่ว่าน้อยเกินโดนเทอร์เบิร์ดกินไปแล้ว stamina หมดหรือไงวะเนี่ยโอ้ไม่หมดบินไปเลยไอ้หนู พุ่งไปพุ่งทะยาน หาหมี ไหนวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวจะไม่หาแล้วนะน้อง เดี๋ยวจะจับทุกตัวเลยหลังจากนี้ บั่นทอนจิตใจเหลือเกิน น้องหมีไปอยู่ไหนกันหมดอะพี่อยากหาหมีพี่จะจับหมี จับหมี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  จับหมีจับหมีจับหมีพี่อยากจับหมี โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุกลั่นลั่นเลยลั่นลั่นเลย กระตุกแบบลั่นลั่นเลย พี่อยากจับหมีครับน้องๆโอ้โหสี่สิบ มีหมีให้พี่จับไหมเดี๋ยวนี้ หมีหาย หมีหายไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ยปกติหมีเยอะนะแต่วันนี้หมีหายครับน้องๆโอ้ยหมีหายเจอคิงคองโอ้โหพอเจอตัวหนึ่ง อุ้ยเจอตัวหนึ่งมันก็โดนลุมซะแล้วน้องๆดูดิมันจะรอดยังไงวะเนี่ย นั่นไงพี่บอกเลยมันจะรอดยังไงวะเนี่ย โอ้ไม่ไหว สงสารหมีเหมือนกันนะ ไม่ไหวนะ เจ้าหมีน้อยพวกนี้นี่บอกไม่ไหวนะ เจอตัวหนึ่งก็โดนแบบขย่ำนะ โอ้ สัตว์ในป่าเรดวูดไอ้พวกตัวดุๆก็เยอะเกิน ดูดินะ หมีบอกยังไม่ทำอะไรเลยโดนจิกตูดจะตายแล้ว เออ <laughs> ยังไม่ทันได้ขยับเลยโอ้โห เทอร์เบิร์ดอยู่กันเป็นฝูงไอ้พวกบ้า อยู่ยังเยอะ คอยตะไล่แบบกัดพวกสิ่งมีชีวิตอื่นนะ รำคาญเหมือนกันไอ้เทอร์เบิร์ดเนี่ยจะจับมาย่างให้ แต่ตอนนี้พี่หาหมีไม่เจอว่ะ เจอก็เลเวลน้อยเกิน เอาไปก็ใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ เออสงสัยต้องไปหา dungeon แล้วมั้ง <laughs> เออเฮ้ย โอ้โห ตัวนี้สวยว่ะ โอ้โห เวลสามสิบแต่สีสวยเป็นบ้าเลย นี่สีถูกใจพี่จ้ะปะ ส้มหลังเทา อ๋อ แต่คงสภาพ ไม่เต็มร้อยแล้ว โดนไอ้ โอ้ยคาโนเวลอะสองร้อยสามสิบ ปะโถเอ้ย กินหมี่ไปเรียบร้อย เรียบร้อยว่าหมี่พี่โดนกินไปแล้ว โอ้โห หมี่โดนกินไปแล้ว โอ้โห เศร้า น้องหมี่โดนกินไปแล้ว ตัวใหม่อยู่ไหนหมี โอ้โห คาโน่ก็เป็นฝูงกันเลยทีเดียว จับคาโน่มันไส้ มีเมอไว้ก่อนจับคาโน่มั้ง ไอ้มอนี่นี่เยอะเกิน เอา stamina หมดอีกเวรกรรม โอเค จังหวะนี้ก็ลงไปพักก่อน โอ้โห ตัวตุ่นกระโดดปิ้ว โอ้โห อือหือกระโดดกันขนาดนี้เหรอ อ๋ออ๋อเฮ้ยจะบอกนะมากัดพี่ อือหือ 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 อือ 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 คานงคาโน่ อืม มันไส้ มันไส้มานานแล้ว ไอ้หมอนี่ มันไส้มานานแล้ว อือ อือ จับกินแม่งเลย <laughs> มันไส้มานานแล้ว ไอ้พวกนี้ อย่ามาห้าวกับพี่นะเว้ย จะจับกินให้หมดเลย ไป ไปต่อครับน้องๆ หาหมีต่อ เรามันคนชอบจับหมีฮะน้องๆ อ่าฮะ ใครชอบจับหมีมั่งน้องๆ พี่หนึ่งในนั้นฮะ ชอบจับหมี แต่ตอนนี้หาหมีไม่เจอนะฮะ อยากจะจับใจจะขาด แต่หาหมีดีๆสักตัวไม่เจอเลย เจอแต่หมีไม่ดีฮะ อยากได้หมีขาวอ่ะ หมีขาวๆอ่ะ เจอแต่หมีน้ำตาลอ่ะ อือหือเวลสิบ เออ มึงตายไปเถอะ เฮ้ยเวลสิบมึงตายไปเถอะ อือเวลน้อยเกินเกิดมาทั้งทีเนี่ยโอ้อยากได้หมีขาวๆอ่ะเออหมีขาวๆหมีขาวๆน้องๆอยากได้หมีขาวๆนะเจอแต่หมีดำๆหมีน้ำตาลอะไรเงี้ย เออหมีขาวไปอยู่ไหนหมดนะหมีขาวๆอ่ะ เออ อยากได้นะหมี หมีขาวๆมีใครเห็นหมีขาวๆไหมครับเนี่ย หาหมีขาวไม่เจอว่ะ หมีสีขาวๆอ่ะหมีขาวอ่ะ หมีขาวหมีขาว บินจนกระตุกกระตุกกระตุกไปกระตุกมาหมดแล้วเนี่ย ยังหาหมีไม่เจอเลย เฮ้ยอะไรนะ โอ้โห เพียวเมีย บะเอ้ยไม่ใช่หมี บินไปบินไปบินไปเผื่อวาสนาจะทำให้เราได้เจอหมีขาวๆบินไปบินไปน้องๆโอ้โหสิบนาทีแล้วน้องบอกพี่สิบนาทีแล้วสิบกว่านาทีแล้วพี่ยังหาหมีไม่เจอเลยใช่แล้ว <laughs> แล้วตอนนี้พี่ยังหาหมีไม่เจอณป่าอันเคว้งคว้างที่มีมนุษย์ผู้หนึ่งกำลังหาหมีสีขาวปัจจุบันหมีนั้นมันก็ยังไม่เกิดออกมาให้มนุษย์คนนี้ได้เห็นเลยอือบัดนี้แล้วแล้วก็บัดนี้อีกนะครับมันก็ยังไม่เจอนะฮะบินไปบินมาวนเวียนในป่าอันเคว้งคว้างนะฮะความหวังก็อยู่ที่เจ้านกกิฟฟินนะฮะที่จะพาเราโบยบินไปหาหมีสีขาวๆแต่มันก็ยังไม่เจอ น้องๆตอนนี้บินมาจนจะทั่วป่าเลดวูดแล้วก็ยังไม่สามารถทำให้มนุษย์ผู้นี้ได้เจอกับหมีสีขาวที่เขาคาดหวังที่ว่าเขาจะได้เจอบินไปบินมาก็ไม่เจอแถมเจอแต่หมีดำๆนะฮะน้องๆซึ่งโอ้โหมันมีแต่หมีดำว่ะแถวนี้โอ้โหเวลสามสิบสี่สิบถามหน่อยเป็นน้องๆจะจับไหมเนี่ยอือฮือหมีดำขนาดนี้นะครับน้องๆแถมเลเวลมันยังไม่ได้โดนจงโดนใจกูพี่ด้วย โอ้โหหมีก็ดำเลเวลก็น้อยโอ้โห เอ๊ะ โอ้โหตัวนี้หลังดำเมี่ยงเลยอุ๊ยร้อยแปดสิบก็ เอาเถอะมั้งน้องๆร้อยแปดสิบก็เอาเถอะอุ๊ยหาหมีเจอไททัน โอ้โหหมีไททัน <laughs> หาหมีจะเจอหมีไททันฮะ หมีตัวใหญ่เหลือเกินนะฮะหมีไททัน หมีบลึ้มเลย อือเจอหมีไททันน่ะน้องๆหมีใหญ่จัดเลยอ่ะ โอ้โห เงียบ เงียบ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 เออพี่ตัดสินใจแล้วน้องๆพี่ไปเอาไอ้ร้อยแปดสิบแหละ ไม่หาแล้ว <laughs> พี่ไม่หาแล้วน้องๆโอเคครับน้องๆนี่เล่นไอ้ตัวนี้แหละน้องๆอือโอเค เอาละไม่สนใจแล้วครับน้องๆพี่ขอตัวนี้แหละคือพี่เอาไปใช้งานก่อน นี่ร้อยแปดสิบน้องๆเอาไอ้หมอนี่แหละอยู่ไหนวะ นี่ เอายิงติดอีก โอ้เฮ้ยกูโดดลงมาทำไมเดี๋ยวหมีก็กัดเอ้ยนี่ร้อยห้าสิบ เออเดี๋ยวหมีกัดไอ้เป่งเอ้ย โอเค เอาติดอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ จะเอ๋ อ้าวติดบ่อยยังวะ เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ยมันติดอะไรวะ เอ้ายังจะติดอยู่อีก เออยิงตูด ตูดเป็นแป้น เฮ้ย เออ อุ้ยไอ้บ้าเอ้ยหมีกัดจะตาย อุ้ยน้องอุ้ยไปตายได้เนี่ย ชิบหายแล้ว อุ้ยจะหลับแล้วมันจะหลับอือหือมันจะหลับแต่พี่จะตาย เออไอหมีขาว เออหมีไม่ขาวหมีน้ำตาลพี่ก็เอานะทีนี้ เออ หลับสิหลับสิ หลับ เออหลับแล้วน้องๆโอเค เขาบอกว่าหมีชอบกินเอ่ออะไรวะ มันกิน kibble ของอะไรวะเนี่ย เออ kibble ไม่มีว่ะน้องๆโอเคเดี๋ยวพี่เข้าโดโดเด็กก่อนไม่อยากไปอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวมีตัวอะไรมากัดมันโอเคเดี๋ยวเข้าโดโดเล็กก่อน โดโดเล็กหาหมีก่อน โดโดเล็กโดโดเด็กโดโดเด็กปึ๊บเขาลูกไข่ <laughs> ตอนนี้กำลังเข้าสู่โดโดเด็กน้องๆนี่อยู่มุมมองที่สูงกว่า อ่า อยู่มุมมองที่สูงกว่าจับหมีก่อนหมีมันชื่ออะไรวะ เดียแบร์เหรอ หา อยู่ไหนอยู่ไหน เจอแล้ววูฟ นี่ ไม่ใช่บ้าเอ้ยนี่มันไม่ใช่เดเบเอ้า เวรกรรม มันชื่ออะไรวะ หมีอะไรแบแบนี่แหละ เดี๋ยวพี่หาก่อน ตอนนี้กำลังเปิดโดโดเด็กครับน้องๆมีมันกิน kibble อะไรวะ เดียแบไม่ใช่แล้ว เออมันชื่ออะไรวะ <laughs> หมีมันชื่ออะไรวะเนี่ย อ๋อเออก็เดียแบนี่วะ เออ ชื่อหมีหายวะ เฮ้ยหรือว่ามันชื่อหมีธรรมดาวะ หมีดุร้ายโอ้โหเป็นภาษาไทยซะด้วย kibble ของ คาโนว่ะ เออว่ะมันกิน kibble ของคาโนว่ะน้องๆ เหลือเหลือสองร้อย ใส่ยาคูณสิบห้าก่อน นี่เก้าสิบเก้าอัน ใช้แบบบึ้มๆหาก่อนที่วาง kibble คาโน ปึ๊บ จัดมา คาโน่คาโน่นี่ สามก้อนพี่ว่าเอาอยู่ เอาเฮ้ยพี่ถ่ายรูปไหมวะ <laughs> ถ่ายรูปไหมปะเนี่ยโอเค ได้แล้วหมีเออ ไปอยู่กับพี่ซะ ไอ้หนูก้อนเดียวก็น่าจะเอาอยู่ครับน้องๆอืมคูณสิบห้าเลยนะ ไม่ใช่คูณธรรมดา บวกเจ็ดสิบห้าเลเวลเออเกินสองร้อยก็โอเคอยู่ใช้งานได้ รอครับรอรอ ตอนนี้หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาวุ่นวายกับบ้านพี่นะ เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะ <laughs> อันแน่ไททันบอกเอ็งทำอะไรเนี่ยฉันเห็นนะไอ้ไททันบอกฉันแอบดูแกอยู่นะ <laughs> ไอ้หมอนี่แกมันหน่วยสอดแนมจริงเลยเจ้าไททัน อย่าทะลึ่งมันยุ่งกับฉันนะ <laughs> ได้ตัวฟาร์มไฟเบอร์ชั้นเลิศแล้วครับน้องๆถามว่าทำไมพี่ไม่เอาเล็บยาวคือหมีมันฟาร์มง่ายกว่าครับนี่ไงน้องๆจับได้เร็ว เพชรผู้โอเค กลับบ้านไป request ได้ เอาละคือหมีอ่ะน้องมันจับง่ายนะครับเอ้ยมันใช้งานง่ายครับเพราะว่ามันสามารถวิ่งนะครับแล้วกดโจมตีค้างไงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้พวกเล็บยาวอ่ะเราจะต้องปัดขึ้นนะครับน้องๆเวลาปัดขึ้นเนี่ยมันทำให้แบบเสียจังหวะนะครับน้องๆพี่ก็เลยคิดว่า พี่จะเอาหมีนะครับไปใช้ในการ ฟาร์มไฟเบอร์ดีกว่านะเพราะมันใช้งานง่ายนะสำหรับพี่ โอเคเราได้หมีมาแล้วกด manual save เรียบร้อยเกมเด้งก็ไม่กลัวแล้วจับได้แล้วโอเคเดี๋ยวกลับไปบ้านนะครับแล้วก็ไป request น้องหมีกลับไปใช้งานกันดีกว่า เฟิบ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  เฮ้ยจะกึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปไหนวะ อือหือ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  อือหือเจอตัวที่สองอือ อือ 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 โอ้โหเวลสี่สิบ เวลน้อยเกินไปนะ อือหือถ้าเวลเยอะนี่เอาแล้ว โอเคน้องได้หนึ่งตัวก็พอใจแล้วไปกลับบ้านเรา อุ้ยทีเร็กวะ ทีเร็กวะ สามร้อยไหมอุ้ยสองร้อยหกสิบจับได้เนี่ย อุ้ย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  ลายขาวซะด้วยตัวดำ อยู่กับสไปโนกัดกันไหมเนี่ย คงไม่กัดนะมันคงเป็นเพื่อนกันสไปโนกับทีเร็กโอเค ฟุบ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  ไปละจ้ากลับบ้านเฮา อือหือ กระตุกได้นะแต่อย่าเด้ง <laughs> กระตุกไม่กลัวกลัวเด้งครับน้องๆเอาละตอนนี้ก็ บินกลับบ้านก่อนอ่าแล้วก็กด request น้องหมีก่อน พี่ request น้องหมีกลับมาก่อน น้องหมี เดียเบียกับเดวูฟเหรอ เดวูฟ ชึบน้องหมีมา มาให้พี่ใช้งานซะดีๆกด damage ปาบโอเค ลุย กลับบ้านเฮา ฟุบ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  โอเคตอนนี้พี่ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชึบ นกยักษ์หิวอะไรวะ เนื้อเต็มตัวแกยังหิวอีกเหรอ โอ้โห เฮ้ย ปัจจุบันเนื้อไม่เหลือเลย กินจุจังวะนกยักษ์ โอ้โห ใครหิวเหลือศูนย์ จะตายเอาเนี่ยน้อง <laughs> นกยักษ์พี่มันจะตายเอาเนี่ย บ้าเฮ้ย กินจุเกินไปนะบางที โอ้โห เลือดก็ โอ้โห พี่เพิ่งสังเกตนะ นกยักษ์พี่มันเลือดเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห แกนี่มันสายพันธุ์พิเศษจริงๆเลย ไอ้บ้าเฮ้ย เลือดแกนี่ยังกับประหลอด อะไรวะเนี่ยบาร์โค้ด <laughs> โอเคครับน้องๆ เดี๋ยวรอหมีของพี่มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเอาอ่า อานให้กับน้องหมีพี่ด้วย นี่ อ่ามาแล้วน้องหมี ใส่อานก่อน โอเค ไหนวะอานหมี อานหมีนะครับ ถ้าจะ craft เองก็ craft ได้ประมาณเลเวลสี่สิบสามนะ หรือว่าประมาณนี้แหละประมาณสี่สิบสามนะครับน้องๆ ก็สามารถ craft ได้นะครับสำหรับอานน้องหมี แต่ว่าพี่เนี่ยด้วยความที่มันรวยเหลือเกินนะครับ amber มันเหลือๆนะ พี่ก็จะซื้อเอาเลยนะครับ จากโต๊ะอานหนังอันนี้นะครับ แต่ตอนนี้หาเจอแล้ว โอ้โห armor ยี่สิบสาม ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เอา เอาใหม่ เอา armor สูงๆ armor เท่าไหร่ร้อยหกนี่สิ มันต้องร้อยหกสิบกว่าแบบนี้ มันถึงจะคุ้มกับคุณภาพ และราคา โอเคครับน้องๆ ได้มาแล้วนะครับ น้องหมี ใส่อานให้เขาแล้วก็ใส่สร้อยทองอีกหนึ่งตัว เนื่องจากเรามันรวย เรียบร้อยน้องๆ ตอนนี้พี่ก็ได้น้องหมีมาแล้ว แล้วก็นี่นะครับ คือเหตุผลดูนี่ ฟาร์มเบอร์รี่ไฟเบอร์ นี่แบบไม่ต้องแยก กดโจมตีค้างวิ่งฟาร์มได้เลย นี่คือข้อดีของน้องหมีนะครับ นี่ ฟาร์มไฟเบอร์ แล้วก็ฟาร์มแทสไอ้ฟาร์มไฟเบอร์ มันฟาร์มแทสได้ป่าวะ เดี๋ยวลองเช็คก่อน แทสน่าจะฟาร์มไม่ได้นะ ใช่ ฟาร์มไฟเบอร์ แล้วก็เบอร์รี่ได้เลยนะครับ ง่ายๆเพียงกดโจมตีนะครับ แต่ถ้ากดขึ้นก็จะใช้กรงเล็บตบนะ ไม่มีผลใดๆนะครับน้องๆ นี่ ที่พี่ชอบก็ตรงนี้แหละน้องๆ อืม กดค้างแล้วโจมตีได้เลยแบบรัวๆ ส่วนเจ้าแมงป่อง อยากตุย อยากอายุสั้นก็ได้สิ นี่พี่บอกเลย หมีนี่พี่บอกเลยดีนะ ดีกว่าเจ้าเล็บยาวนะครับสำหรับพี่นะ เพราะว่ามันสามารถฟาร์มได้ โอ้โห ง่ายกว่านะ กดโจมตีแล้วก็วิ่งไปชนเบอร์รี่นี่แบบ เข้าตัวเองแบบเป็นกอบเป็นกำเลย แล้วก็ damage แรงมากนะครับสำหรับน้องหมีนะ อู้พี่บอกเลยนะครับ ถึงเลเวลน้อยนะครับ แต่ damage แกนี่โคตรแรง โอ้โอ้โอ้นี่นี่นี่วิ่งเก็บวิ่งเก็บดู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  เก็บไปรัวๆเก็บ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  เก็บรัวๆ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  เก็บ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 เป็นไงน้องๆอือน้องหมีพี่จะเอาไปทำ narcotic นะครับ เอาเบอร์รี่มาเยอะที่สุด ดูดิ แค่เดินผ่านเราก็ได้เบอร์รี่มาแล้วพร้อมกับไฟเบอร์จำนวนมหาศาล อือแล้วดูน้ำหนักดิแทบไม่ขึ้นอ่ะอู้น้ำหนักรับน้ำหนักได้โคตรเยอะ โอ้โห แบบนี้พี่วิ่งเก็บทั้งวัน แบบนี้วิ่งเก็บได้ทั้งวัน เฮ้ย ชิบหายแล้ว เดี๋ยวตกตาย อุ้ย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 เกือบไปแล้ว น้องๆ เกือบตุย โอ้โห ได้มาหนึ่งเลยเว้ยว่ะ เอาอัพอะไรดีอะ damage ไปเลย อือ damage ไปเลยน้องๆ เรากด manual save ซะ กันเกมเด้ง อือฮือเรียบร้อย ไป เฟบเฟบเฟบฟาร์มแบบเพลินๆ เนี่ยข้อดีของน้องหมีนะครับน้องๆ นี่แหละ วิ่งใช้งานง่าย อือไม่ได้หมีขาวได้หมีน้ำตาลมาก็ยังดี โอเค เดี๋ยวพี่ขอไปแบบก้าวร้าวก่อน หาพี่มาแล้ว ไหนกำลังทำอะไรกันอยู่ พี่บวกบ้าง ดู damage โอ้โหกระเด็นไงท้องอาเจน อุ้ยกระจุย อุ้ยกระเด็นกระดอนกระจอนกระจาย อุ้ยใครเวลสามร้อยปะอุ้ยอโลวะเอออโลเวลสามร้อยวะไอ้นี่เวลตัน เวลตันเนี่ยอืออืออือมาดิห้าวกว่ามา โอ้โหเวลสามร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตบ ตบ นี่แน่เอออาเจน โอ้โหโอ้โหเดือด เดือด เดือด สถานการณ์ตึงเครียด อือหือเออนกพี่ก็กิน นี่แน่ อาเจนธรรมดาเหรอ ไม่หรอก เรามีอาเจนแสง เรียบร้อย ดู เจาะเกาะ ตบปากนี่ ตบ ตบนี่ <laughs> อือโอเคครับน้องๆ ก็เอาเป็นว่าสำเร็จแล้วนะครับสำหรับภารกิจหาน้องหมีมาจับกันนะครับน้องๆ โอเค กว่าจะเจอก็บินหาอยู่หลายนาทีเลย <laughs> โอเคครับแล้วยังไงก็ฝากน้องๆนะครับช่วยกันกดไลค์นะฮะกดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่การด้วยนะครับเราก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับหรือว่าจะเอาเหมาๆไปเลยก็ได้นะครับฝากน้องๆนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับให้ช่อง One Happy ของพี่การแล้วก็ช่องคุณ เค ซี เอช ด้วยนะครับเป็นช่องดีๆที่ทำคลิปสนุกๆแบบนี้ให้กับน้องๆได้รับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับหากน้องๆก็มาเจอสองช่องของเรานะครับสำหรับ อี พี นี้พี่การต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอเนื้อหน่อยได้ไหมน้องหมีเอาให้ไอ้นกนี่แหละมันกินเก่งเกิน <laughs> เออวันๆหาเนื้อให้แต่ไอ้นกยักษ์นี่แหละแหมแกก็กินเก่งเหลือเกินเนี่ยฮ่าทำไมฉันต้องล่าบ่อย <laughs> เลือดเดิมกับบาโคตร <laughs> เลือดมันพอๆกับแอมเบอร์พี่เลย โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ